รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ รายการไปป่ะล่ะ ผมเจ้าชายตำบงเจ้าชายกัญชา เจ้าชายโกโก้ เอกชนะชุติยนนท์ครับ
ผมดร.วินพีรวัฒน์ ลี้วิสิทธิ์พัฒนา
ผมพิสิทธิ์ พูนสิริโพธิกร ไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ทครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่ที่ไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ทนะครับ ตรงเนินนี้ถือว่าเป็นเนินมังกรนะฮะ เพราะว่าเรามองเห็นหมด สถานที่ต่างๆ อะไรต่างๆ ถ้าใครขึ้นมาที่นี่นะครับ มาตั้งแคมปิ้งตรงนี้นะฮะ เล่นรอบกองไฟอะไรต่างๆ นี้นะครับ จะเป็นสมรภูมิที่ ได้ใจจริงๆ เป็นสมรภูมิที่มีความสุขนะฮะ แล้วก็สูงกว่าคนอื่นเขาด้วยอ่ะเราจะไป ในงานสานฝันปันรักให้กับน้องๆนะครับ ในค่ำคืนแห่งมิตรภาพ ณ สนามโรงเรียนเพียงหลวง 18 ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย เสี่ยไอวังสะพุงล้อแม็ก ประธานชมรมเมียงเลย4x4 ออฟโรด เดินทักทายเพื่อน พ้อง น้อง พี่ พันธมิตรออฟโรดทั่วประเทศ และหน่วยงานต่างๆที่มาร่วมสานฝันปันรัก จากพี่สู่น้อง ครั้งนี้เป็นปีแรก เสียงเพลงเสียงดนตรีที่ขับกล่อม โดยการสนับสนุนของเสี่ยแดง แห่งเขาเหลียงซาน จากแคมป์สน ตำบลเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ถูกส่งมาสร้างสีสันปันความสุข ฝ่าลมหนาวด้วยรอยยิ้มเปื้อนหน้าทุกคนนะครับ เที่ยวเซลฟี่เหนื่อยก็พักหิวก็บอกครัวม่งเม่งเขาค้อโดยพ่อครัวหัวป่าม่งเม่ง 0814751640 ชอบบรรยากาศดีๆ สูงส่วนตัวต้องไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ทโทรเสี่ยขวัญ 0896398278 ไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ท ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืม ผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่า ปีพุทธศักราช 2544 เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง ตอนนี้เราจะไปแบบ Express Train Express นะครับ แบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
兰州
青海，
เชียงไฮ้
然后
ลาซา
，yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซา โปตาลาพาเลต
Yes.
Yes กำลังแลกเปลี่ยน ยัมฟู
嗯，
โปตาลา
不带了，
left
停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ และที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับ เพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละครับ
ถั่งเช่าเศรษฐีบรรจุ 30 แคปซูล แคปซูลละ 500 มิลลิกรัม จากปกติราคา 2,490 บาท เอาไปเลยวันนี้กับโปรจัดหนักทะลุหลังคาโลกเหลือกระปุกละ
นี่คือหลังคาโลกนะครับวัดที่เป็นหลังคาโลก วัดโจคัง
900 บาท ซื้อ 5 กระปุก รับฟรีทันที รับฟรีทันที 3 กระปุก 3 กระปุก 098 428 8840 ถั่งเช่าเศรษฐี มิวสิกเขาค้อ ตื่นมาคุณเจอหมอกเลย ห่างจุดชมวิวแค่ 8 กิโล น้ำตกสีดิบ 2 กิโล ทุ่งกังหันลม 15 กิโล วัดผาซ่อนแก้ว 28 กิโล ID Line นะครับ 091 025 1779 ราคาพิเศษสำหรับคนพิเศษ มิวสิกเขาค้อ ตื่นมาคุณเจอหมอกเลย เมื่อเรานักบุญหัวใจเดียวกันมาพร้อมหน้า ก่อนจะทำกิจกรรมสานฝันปันรัก จากพี่สู่น้อง จึงขอหยิบยกกรดีๆวลีเด็ดมาเอ่ยกันสักหน่อยนะครับ อันชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานย่อมเป็นคนพิกลนัก แม่ เสียงเพลงที่ขับกล่อม เสียงดนตรีที่เล้าอารมณ์มันช่างปันสุขอย่างทั่วหน้าจริงๆเจ้าชายสายลุยและทีมงานรายการไปป่ะล่ะ มีหรือจะทนไหวก็เอาด้วยสิครับ
โศกาน้ำตาเล็ด ประเกตก็ยัง จำ ไม่จำไว้บ้าง กับเงินทาง ไม่มีทาง ใจ ว่าพี่จนเจ้าจนนี้เศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสมในไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัย เอ้ย มันสะใจ รักกับพี่นี้ต่อ ขอรับเด่น
ยินดีครับ
ไม่คือ พี่จะซื้อเพื่อเอา connection เฉยๆ พี่ไม่ได้อะไรหรอก ไอ้ประจำตำแหน่งพี่มีอยู่3,000 โอ้ยไม่มี ไม่เอาก็ได้ เอา
ติว่าพี่จน จนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจะสมในไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยสะใจ ใจ ไม่ได้
จัดได้ใหญ่กว่านี้ มาตามครับ ที่ต้อง รับเด่นเป็นรอ คนหัวปีถ้าไม่มีพ่อพี่จะขอรับเด่น
จิตเลย
ภักดีเจริญยนต์ภักดีเจริญยนต์
พัก
คือเสี่ยโอพาผมสนุกจนผมลืมไปหมดเลยทุกอย่างแล้ว
ครับ นะฮะท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราจะให้ท่านผู้ชมพัก เบรกอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับยิ่งเปลี่ยนพศใหม่ เราเปลี่ยนตัวเลขใหม่ด้วย เปลี่ยนเป็น
75
75 MVTV ช่องนี้กดไป75และเวลาดีเวลานี้นะฮะ4 โมงเย็นเนี่ยเจอพวกเราทุกวันเลยนะครับเสาร์กับอาทิตย์นี้นะเป็นวันพักผ่อนนะครับ
75ใช่ไหม
ฮะ75
บนล่างไปเลยไม่ใช่เปลี่ยนช่องจะกดบนหรือกดล่างแค่นั้นแหละ
ไม่อย่าลืมกลับด้วยนะ57ด้วย75
เอ๊ะ
ท่านผู้ชมครับผมเจ้าชายธรรมหุงเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติยนนท์ครับ
ผมดร.วินพีรวัฒน์ ลี้วิสิทธิ์พัฒนา
ผมพิสิทธิ์ พูลสิริโพธิกรครับ
ครับพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับไปปะล่ะ
ไปสิครับ
สถาพรและเป็นคนปัก
<laughs>
ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืมผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่าปีพุทธศักราช 2544 เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง
ตอนนี้เราจะไปแบบ Express Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
兰州、
青海，
青海、
然后
ลาซา
，yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซาโปตาลาพาเลส Yes. กำลังแลกเปลี่ยน ยัมฟู
嗯，
โปตาลา
不带了，
left
车停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละครับ
ถั่งเช่าเศรษฐีบรรจุ 30 แคปซูล แคปซูลละ 500 มิลลิกรัม จากปกติราคา 2,490 บาท เอาไปเลยวันนี้
นี่คือหลังคาโลกนะครับวัดที่อยู่บนหลังคาโลก
กับโปรจัดหนักทะลุหลังคาโลกเหลือกระปุกละ
วัดโจคัง
900 บาท ซื้อ 5 กระปุก รับฟรีทันที รับฟรีทันที 3 กระปุก 3 กระปุก 098 428 8840 ถั่งเช่าเศรษฐี
เอาละครับท่านผู้ชมครับเรากลับเข้าสู่บรรยากาศของรายการไปป่ะล่ะทางสถานีโทรทัศน์ช่องนี้เวลาเดียวกันนี้เป็นประจำนะครับไป
ผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งท่าน
ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
รถก็เท่ด้วย
รถเท่ด้วยเสียแดง
แต่ไม่เอ่ ยยี่ห้ออะไรนะ ถ้าเป็นสปอนเซอร์จะเอ่ยนะครับขอโทษด้วย
ฮะ ครับใช่ ถ้ามาเป็นสปอนเซอร์ของเราเรารีบเอ่ยนะเราจะพูดทุกช็อตด้วยนะครับ
เออ อุ้ยผมจะบอกยันดอกยางรถเลย
ครับ
เช้าวันที่ 25 ธันวาคม เดือนแห่งการเปลี่ยนผ่านพ.ศ.ใหม่ เจ้าชายสายลุยและทีมงานรายการไปป่ะล่ะ รีบตื่นแต่เช้าตรู่มาเก็บบรรยากาศก่อนจะเริ่มพิธีการ กิจกรรมสานฝันปันรักจากพี่สู่น้องครั้งที่หนึ่ง ในอีกไม่กี่ชั่วโมงที่จะมาถึงนี้ พี่สมานเตรียมอุปกรณ์คั่วข้าวโพดแจกเด็กๆที่จะมารับสิ่งของ ดาบโอแห่งภักดีเจริญยนต์รับซื้อขายแลกเปลี่ยน รถยนต์ทุกชนิดเคลียร์สถานที่อย่างขมักเขม้น เพื่อนพ้องน้องพี่จัดแจงเก็บที่นอนหมอนเต็นท์ เที่ยวเซลฟี่เหนื่อยก็พักหิวก็บอกครัวม่งเม่งเขาค้อโดยพ่อครัวหัวป่าม่งเม่ง 081-475-1640 ชอบบรรยากาศดีๆ สูงส่วนตัวต้องไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ทโทรเสี่ยขวัญ 089-639-8278 ไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ท ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืม ผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่า ปีพุทธศักราช 2544 เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง
ตอนนี้เราจะไปแบบ Express Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
兰州、
青海，
เชียงไฮ้
然后
ลาซา
，yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซา โปตาลาพาเลต Yes. กำลังแลกเปลี่ยน ยัมฟู โปตาลา
不打了，
left
停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนหน่อยอย่างนี้แหละครับ
ถั่งเช่าเศรษฐีบรรจุ 30 แคปซูล แคปซูลละ 500 มิลลิกรัม จากปกติราคา 2,490 บาท เอาไปเลยวันนี้
นี่คือหลังคาโลกนะครับว่าที่หลังคาโลก
กับโปรจัดหนักทะลุหลังคาโลกเหลือกระปุกละ
วัดโจคัง
900 บาท ซื้อ 5 กระปุก รับฟรีทันที รับฟรีทันที 3 กระปุก 3 กระปุก 098-428-8840 ถั่งเช่าเศรษฐี มิวสิกเขาค้อ ตื่นมาคุณเจอหมอกเลย ห่างจุดชมวิวแค่ 8 กิโล น้ำตกสีดิบ 2 กิโล ทุ่งกังหันลม 15 กิโล วัดผาซ่อนแก้ว 28 กิโล ID Line นะครับ 091-025-1779 ราคาพิเศษสำหรับคนพิเศษ มิวสิกเขาค้อ ตื่นมาคุณเจอหมอกเลย กองทัพต้องเดินด้วยขา กำลังวังชาต้องเติมท้องให้อิ่ม
ต้มไก่ป่าครับ เมนูพื้นบ้าน ต้องใส่มะกอกครับ
มื้อเช้า AP เฮาวังสะพุงจังหวัดเลยรับสร้างบ้าน โดยเสี่ยเอได้จัดสำรับกับข้าวให้ทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมสานฝันปันรัก
อะไรครับนายก ข้าวต้มตอนเช้านะครับ
จากพี่สู่น้อง ได้เติมพลังงานด้วยอาหารชาววังสะพุง ท่านผู้ชมเคยสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ไหมครับ ถ้าเคยสุดยอดมากครับ ถ้ายังไม่เคย ไปปะล่ะ จะพาไปชม
มองได้แล้ว ตอนนี้มันได้ในเกมเอง โอ้ มันมัดเป็นตัวเอส ถอดมันต้องถอดเป็นรูปตัวแปดแล้วพับกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพับแป๊บเดียว
วัดดึงไปทีนึง
กินก่อนครับกินข้าวก่อน
สเต็กฟาน
กินก่อนครับ
นี่นะครับสเต็กฟานนะครับ
กินก่อนครับมันเสีย
โดยเซาเบ เชฟโรยเกลือนะครับ
แต่ว่าถ้าไปแล้วมันไม่ได้กินนะ
โอ้แซ่บอ่ะ
เสียเวลาแค่
แซ่บบอส เดี๋ยวถ้าได้เป็นชิ้น
ใส่อะไรเงี้ย
นี่จะเป็นเมนู ลาบไก่นะครับแต่ว่าเขาเรียกว่าลาบเหนียวนะครับถ้าไทยบ้าน มันต้องโขลกให้เนื้อแตกนะครับแล้วก็ ผสมน้ำซุปนิดนึงนะครับแต่คล้ายลาบปลาแต่ไม่เหมือนลาบปลา เพราะรสชาติมันต่างกันนะครับอันนี้จะออก รสชาติไก่ป่าจะออกรสชาติเปรี้ยวๆนิดๆนะฮะ
เพราะว่าที่มันเหนียวเนี่ยเพราะว่าเขาใส่กาวครับ
ข้าวร้อน
เหนียวใส่กาว แต่ผมว่าปริมาณเนื้อปลาเนี่ย
ฟานนี้ฟานเลี้ยง
เอาเหรอ
ใช่ครับอยู่เส้นขอนแก่นครับ
จริงๆมันพอทำได้ของอย่างนี้เนี่ย
เขาตั้ม ที่มีฝากไอ้ ตัว ชุดอุปกรณ์ฟุตบอลอ่ะแยกเป็นสองเส้นให้หน่อย อุปกรณ์กีฬาครับแยกเป็นสองลังลังหนึ่งให้ฝั่งโน้น แยกก่อนเดี๋ยวจะลืม แบ่งเครื่องเลยเพราะว่าผมสั่งอย่างละ2ชุดอยู่แล้วสั่งมาอย่างละ2ชุด
ข้าวจี่ค่ะ
อีกมุมของอาหารที่อุดมไปด้วยเชฟเกิร์ลกุ๊บรังสรรค์เมนูข้าวจีชาววังสะพุง เจ้าชายสายลุยขอเรียกว่านักเก็ตจีก็แล้วกันนะครับ คั่วอย่างมีความสุข พี่สมานยิ้มไปคั่วไปเจ้าชายสายลุยขอเรียกข้าวโพดคั่วอมยิ้มละกันนะครับ น้องๆนุ่นหนูรับข้าวโพดคั่วด้วยความดีใจดูดูไปก็มีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับผู้คนก็เริ่มทยอยเข้าสู่สนามโรงเรียนบ้านเพียงหลวง 18 เริ่มหนาตาขึ้นมาแล้วนะครับ คุณเจ้าหน้าที่เมืองเลย 4x4 ออฟโรดเตรียมสิ่งของเพื่อส่งมอบอย่างขมักเขม้น
ของมีสติบริรักษ์ครับผมทุกท่านนะครับ แล้วก็เมืองแห่งทะเลภูเขาสุขหนาวในสยามดอกไม้มหาไส
เจ้าชายสายลุยออกมายืนดูขอบสนามที่มีมุมสูง มองลงไปช่างงดงามน้ำใจเหลือเกินครับท่านผู้ชม โครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าขาดการประสานงานและผู้เริ่มต้น
รู้สึกว่าเข้ามาขายดีมาก เป็นวินเลยเป็นวินเลยนะ
ครับครับสวัสดีครับ
จุดเทียนทานนะครับผมก็อาจจะชื่อไม่ครบก่อนครับ
ปีใหม่ครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข
ไข่ไหมครับพี่ เมื่อวานที่ทำมาทันนั้นมีหนูเยอะมากเลยอะว่าจะ
กับ การต้อนรับปีใหม่นี้ครับ
ชวนท่านพี่กินหนูเนี่ยเอ้ยมาไม่ทัน
พวกเราก็จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ถือโอกาสมาทำบุญมา
มีรับมานะครับ อยู่กองอำนวยการนะครับผม โอเคครับ
แจก ของเด็กจากเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียนให้เด็กนักเรียนครับ
นะครับก็
ก็ไม่มีอะไรมากครับ
ฝากความเป็นห่วงนะครับถึงท่านสมาชิกทุกท่านนะครับเมื่อคืนก็สายแข็งก็อยู่จนถึงตี
ผมในฐานะประธานชมรม เมืองเลย 4x4 ออฟโรดก็
4 นะครับก็ฝากทานยาตอนเช้าด้วยนะครับ
กราบ สวัสดีปีใหม่ ทุกๆท่านขอให้ทุกๆท่านมีความสุขสุขภาพ
ยาความดันอะไรก็ทานไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอเด็กๆของมูลนิธิมาเนี่ย
ร่างกาย แข็งแรง
จะตื่นเต้นนะครับก็กลัวเป็น
ต่อสู้ กับ ในธรรมชาติให้
อะไรไปก่อนนะครับก็ฝากด้วยนะครับทานยาตอนเช้านะครับ
ดีที่สุดนะครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับสวัสดีครับ
ความดันนะครับเบาหวานทานไว้ก่อนนะฮะ
เสียงตุ๊บตับตุ๊บตับตุมตูนตำตำตูมตามที่ดังไม่ขาดสายเปรียบเสมือนน้ำใจที่ไม่แห้งเหี่ยว ที่สมานคนบึงกาฬบ้านไร่และครอบครัวยังคั่วข้าวโพดให้น้องๆอย่างต่อเนื่อง
นี่ Dragon Herb น้องใหม่ไฟแรงเลยครับมีเขาเรียกว่าเป็นชูกำลังแต่ไม่บีบหัวใจ
ครับ
มีส่วนผสมจากสมุนไพร
ครับ
โอ้โหคล้ายๆแบบกินแล้วก็เหมือนถั่งเช่าเศรษฐีแหละ
เหมือนกันเลย
อย่าไปพูดเลย
ฮะแต่อย่าลืมครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศดีๆแบบนี้ที่เรานั่งอยู่นี่นะฮะอยู่ที่ เขาเรียกว่าเนินมังกรนะที่นี่นะ เนินมังกรนะ อยู่ถนนหมายเลขอะไร
12
หมายเลข12นะครับสายตรงเลยนะครับถ้าอยากจะได้บรรยากาศอินเดียแดง หรือแคมปิ้ง ต้องที่นี่ครับ ไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ทนะฮะหมดเวลาแล้ว ครับผมเจ้าชายธรรมคงเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติยนนท์ครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับผมดร.วินธีรวัฒน์ลี้วิสิทธิ์พัฒนา
ผมพิสิทธิ์ กุลสิริโพธิกรครับ
ครับท่านผู้ชมครับแหมเสียดายนะครับบรรยากาศเรากำลังสวยๆงามๆเลยหมดเวลาก่อน
กำลังไหลเลยเนาะ
เอา อย่าลืมติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะครับ
ใช่
วันนี้หมดเวลาแล้วครับขอให้มีความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ไปปะล่ะ
ไปสิครับ
ไปสิครับ
ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืมผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่าปีพุทธศักราช 2544 เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง
ตอนนี้เราจะไปแบบ Express Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
หลันโจว
青海，
เชียงไฮ้
然后
ลาซา
，yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซา โปตาลาพาเลต
Yes.
กำลังแลกเปลี่ยน จัมฟู
嗯，
โปตาลา
不打了，
left
车停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละครับ
ถั่งเช่าเศรษฐีบรรจุ 30 แคปซูล แคปซูลละ 500 มิลลิกรัมจากปกติราคา 2,490 บาทเอาไปเลยวันนี้
นี่คือหลังคาโลกนะครับวัดที่อยู่บนหลังคาโลก
กับโปรจัดหนักทะลุหลังคาโลกเหลือกระปุกละ
วัดโจคัง
900 บาทซื้อ 5 กระปุกรับฟรีทันทีรับฟรีทันที 3 กระปุก 3 กระปุก 098 428 8840 ถั่งเช่าเศรษฐี